สวัสดีค่ะ พรปวีปานเพชรนะคะ ครูสาวจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุงนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษานะคะ เรื่องการบอกจำนวนนับ หนึ่งถึงห้า นะคะ คุณครูก็จะมีสื่อเป็นบัตรตัวเลขนะคะ อันดับแรกก็จะให้เนี่ยน้องเนี่ยอ่านตัวเลขตามคุณครูก่อนนะคะ ก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยสอนน้องด้วยนะคะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะคะ สี่ ห้า ถ้าว่าน้องทำได้เราก็ต้องเสริมแรงทางลมด้วยการปรบมือนะคะ เก่งมากค่ะ แล้วก็กล่าวคำชมเชยบ้างก็ได้ว่าเยี่ยมมากค่ะ สำหรับน้องคนใดที่ว่าไม่สามารถพูดได้หรือไม่ก็พูดได้เล็กน้อยนะคะ เราจะสอนยังไงให้เขารู้จักจำนวนนับ หนึ่งถึงห้า นะคะ เราก็ให้นักเรียนเนี่ยบอกหรือชี้ตัวเลขนะคะ โดยเราถือไว้สองข้างอย่างนี้นะคะ สมมติว่า เออไหนคือตัวเลขหนึ่งคะ แล้วก็ชี้หนึ่งกับสองใช่ไหมคะ ถ้าน้องชี้ว่านี่ค่ะตัวเลขหนึ่ง เราก็ชมเชยน้องอีกนะคะว่าเก่งมากค่ะ ทำอย่างนี้ต่อไปจนถึงตัวเลขที่ห้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าผู้ปกครองจะได้รับประโยชน์จากการสอนในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ